ขั้นตอนการแว็กซ์ขนและวิธีการวิเคราะห์เส้นขน ปัจจุบันทุกคนเอาขนออกด้วยวิธีไหนกันบ้าง ในคลิปนี้อาจารย์จะสอนเลือกแว็กซ์แต่ละประเภทให้เหมาะกับขนาดของเส้นขนที่จะใช้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องวิเคราะห์ก่อนค่ะว่า ขนที่เราจะกำจัดออกนั้นเป็นขนเส้นเล็ก หรือขนเส้นใหญ่ พื้นที่ที่เราจะทำงานนั้นเป็นพื้นที่กว้างหรือพื้นที่แคบ ยกตัวอย่างเช่น ขนหนวด ขนเคราขนคิ้ว อันนี้เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่คะ คือขนเส้นใหญ่ถูกไหมคะ ดังนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างเล็กด้วย อาจารย์แนะนำใช้ hard wax ค่ะ ถัดมาคือขนหน้าแข้งของคุณผู้ชาย เล็กหรือใหญ่คะคำตอบคือใหญ่นะคะ แต่พื้นที่ค่อนข้างกว้างค่ะสำหรับพื้นที่กว้างจะใช้ hard wax ได้ไหมได้นะคะ แต่ค่อนข้างเปลือง ดังนั้นถ้าพื้นที่กว้างมากอาจารย์แนะนำใช้ soft wax ค่ะ ส่วนใหญ่ขนเส้นเล็กนะคะ มักจะขึ้นในพื้นที่ค่อนข้างกว้างสำหรับพื้นที่กว้างๆนะคะ อาจารย์แนะนำใช้ soft wax หรือ stiff wax เพราะว่ามีการใช้ผ้าในการ tap ในการดึงนะคะ เพราะว่า soft wax จะทำให้เราทำงานในบริเวณกว้างได้ค่อนข้างรวดเร็วประหยัดเวลาดังนั้นสรุปนะคะ ถ้าขนเส้นใหญ่นะคะ การใช้ soft wax อาจจะไม่สามารถดึงจนถึงรากขนได้ ถ้าเป็นขนเส้นเล็กๆ อาจารย์ก็แนะนำสำหรับการใช้ soft wax หรือ stiff wax เพราะว่าจะดึงขนเส้นเล็กออกได้ดี แล้วก็ประหยัดเวลาเหมาะกับพื้นที่กว้างค่ะ ส่วนจุดไหนนะคะที่รูขุมขนเส้นเราค่อนข้างใหญ่มาก ถ้าดึงด้วย stiff wax นะคะ ส่วนใหญ่จะขนขาด แล้วก็ไม่สามารถดึงขนได้ถึงรากถึงโคน ถ้าเป็นกลุ่มพวกขนเส้นใหญ่อาจารย์แนะนำใช้ hard wax hard wax จะมีความร้อนที่ไปเปิดรูขุมขน และพอที่เราดึงก็สามารถดึงออกได้ถึงรากทำให้กำจัดขนได้เกลี้ยง แล้วก็ขนอ่อนลง แล้วก็อยู่ได้นานกว่าการใช้ strip wax ค่ะ แล้วขนบิกินี่ของแต่ละคนเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่กันคะ คอมเมนต์บอกอาจารย์หน่อยนะคะ